จากผลสำรวจดังกล่าวนะครับ ที่ได้สอบถามไปว่าหากเพื่อนๆมีเพชร อ้าว นี่กูเขียนแพทเหรอเนี่ย <laughs> ถามว่าถ้าเกิดได้เพชรมา เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อนๆจะเอาไปทำกันอะไรนะครับ เรามาดูผลสำรวจกันเลยดีกว่า ซึ่งโอ้โหผลอันดับหนึ่งเลยนะครับที่มาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าขอเปิดแพ็คเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ แพ็คนี้ก็คือเป็นแพ็คใบส้ม สิบเอ็ด ใบนั่นเองนะครับ อันดับสองนะครับก็คือบอกว่า รีลงดันหา rune หมายความว่าก็คือรีเอเนจีนะครับ แล้วก็เอาไปลงพวกมังกรเนโคร อะไรโกเลมอย่างเงี้ยนะเพื่อหา rune อันดับสามครับก็คือเอาไปกดแลกคูณสองนะครับ ไม่หนึ่งก็สามวันนะครับ เพื่อลงดันเก็บเลเวลนะครับ ส่วนอันดับถัดไปเนี่ยก็ตามที่เห็นเลยครับผม แล้วแต่อีเวนต์ดีเอ็นไปเรื่อยๆดองโอ้ยมีดาวบ้านดาวรถด้วยเนาะ เอาไปเอาแลกเงินที่ไหนอะ <laughs> จะเอาไปแลกบ้าง โอ้ยเปิดมอนด้วยเพชรสด โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อหนึ่งนะครับ ว่าหากเปิดด้วยเพชรสดๆแล้วห้าดาวจะมานะครับ ฮะ ทำมันแล้ว ไม่เห็นจะพา <laughs> นะ ไปดูได้ในคลิปมือมาที่มันผ่านมานะครับ รีร้านค้าซื้อสกอร์ส้มกับรูน รีลงดันตามอีเวนต์ทำทุกอย่างที่กล่าวมาเลยนะครับ กูไม่รู้จะเลือกอะไรดี อืม <laughs> นะ เอาไปแลกมานานะครับ เปิดแพ็คเล็กนะครับโอ้สำหรับคนมักน้อยเนาะ เก็บไว้เปลี่ยนชื่อหมุนวิชนะครับอูบางคนว่าเก็บสะสมต่อ เก็บไว้ก่อน เอาไปหมุนวิชจนหมดตัว <laughs> โอ้ ข้างบนนี้อาจจะแค่หมุนงานรอบเดียว อีกข้างล่างนี่แม่งรอบจนหมดตัวเลยนะครับ เอาไปไถ่ชีวิตโคโยตี้แน่ <laughs> โอเคครับ อันนี้ก็เป็น สไลด์หนอน <laughs> โอ้ย นะ อ่า ถ้าสมมตินะ ว่ากันด้วยเรื่องเพชรเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย จากเมื่อกี้ผลสำรวจนี่ โอ้โห แต่ละคำตอบนี่แบบ <laughs> เด็ดดวงกันจริงๆเลย แต่ว่าโดยแนวโน้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้เล่นใหม่เก่าหรือยังไงก็ตามเนี่ย คำตอบที่ยอดฮิตที่สุดเนี่ย ก็คงยังเป็นการเปิด scroll นั่นเอง โอ้โห ซึ่งถามว่าการเปิด scroll เนี่ยคุ้มไหม เราลองมาดูราคาในการเปิด scroll นะครับ แพ็คที่คนนิยมเนี่ยก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ ได้ใบส้ม นะ ถึง สิบเอ็ด ใบ นะครับ แล้วก็ได้แองเจมอนเนี่ยท่าละหนึ่งตัว ถามว่าคุ้มไหม คือถ้าเกิดคนที่มีเพชรไม่จำกัดอะเติมเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็ว่ามันก็อ่ะ ก็เป็นความสบายใจในการเปิดนะ ใครเติมเยอะก็เปิดได้เยอะ อันนั้นก็มาของแน่อยู่ละ แต่ทีเนี้ยปัญหาก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนไม่ได้เติมตังค์หรือก็เติมก็เถอะแต่เติมนิดหน่อย ถ้ามีเพชรอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบจะบริหารยังไงดี ให้มัน ได้ประสิทธิภาพสูงสุดอะอะ <laughs> ว่าง่ายๆ ไม่ใช่แบบ มีน้อยก็แบบอยากจะใช้เยอะนะ ทีเนี้ยหลังจากที่สำรวจข้อมูลมาเนี่ย ก็สามารถแบ่งผู้เล่นออกมาได้ประมาณ สาม กลุ่ม นะครับ โดยกลุ่มแรกเนี่ยก็คือกลุ่มผู้เล่นใหม่ กลุ่มที่สองก็คือเป็นกลุ่มผู้เล่นกลางๆ กลางๆที่นี่คือแบบเล่นมาสักพักนึงละ แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขนาดแบบ late game นะ กลุ่มที่สามก็คือเป็นกลุ่มที่แบบเล่นกันมาอย่างโชคโชนนะ ลง dungeon ลงอะไรได้หมดละ กลุ่มพวกนี้ก็ อืม ก็ถือว่า เป็นช่วงบั้นปลายของชีวิตแล้วล่ะ <laughs> นะ เรามาดูกันทีละกลุ่มก่อน ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม ที่หนึ่งเนี่ย ก็คือกลุ่มผู้เล่นใหม่ ถามว่าอะไรสำคัญที่สุดในการเล่นใหม่สำหรับเพชรเจ็ดร้อยห้าสิบนะ คือส่วนใหญ่ก็เข้าใจว่า อยากจะหา monster หาเพื่ออะไรหาที่ว่าจะได้มาทำให้ตัวเองเก่งขึ้นนะ ได้สี่ดาวแท้ห้าดาวแท้ แต่อันที่จริงอ่ะ เราลืมนึกไปหรือเปล่าว่าการที่ได้ตัว เก่งๆมาตั้งแต่แรกเนี่ย แต่ว่า มันเก่งแค่ตัวเดียวอะแต่ว่าสมาชิกรอบๆทีมมันไม่ได้เก่งไปด้วย ทีเนี้ยพอสมาชิกในทีมไม่ได้เก่งไปด้วย ก็ทำให้เรายิ่งเล่นช้าลง เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยเอาจริงๆนะมันสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง จากคำตอบที่เห็นเนี่ยนอกจากเปิด นอกจากเปิดเพชรเนี่ยหมายความว่าเปิด scroll นะก็จะมีพวกแบบหาเงินนะหา rune หานั่นหานี่ แต่ในกลุ่มผู้เล่นใหม่ก็เข้าใจว่ายังไม่มี monster ที่เก่งมากพอ ที่จะเอาไปลง golem ลงนู่นลงนี่เพื่อจะเอา rune มาใช้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย ความสำคัญของเจ็ดร้อยห้าสิบแรกเนี่ยสำหรับหมอเองนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆ แต่ว่าถ้าใครมีไอเดียยังไงก็ลองเสนอดูมันก็อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนด้วย ถ้าหมอเป็นกลุ่มผู้เล่นใหม่นะ ตอนแรกๆนะ มีเพชรอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบ สิ่งแรกที่คุ้มเลยสำหรับหมอก็คือการกดคูณสอง นะ เพราะว่าถามว่า rune เราหาได้ไหมมอนยังไม่เก่งพออ่ะ มันยังหาไม่ไหวหรอก สิ่งที่ทำได้ก็คือการเพิ่ม level monster การทำมอนหกดาวเยอะๆ มอนหกดาวดียังไงในช่วงต้นๆ หกดาวทำให้ stat ต่างๆมันสูงขึ้น พอ stat สูงขึ้นมันก็สามารถจะทดแทน rune หกดาวที่เรายังไม่สามารถหาได้ในช่วงแรกๆนะครับ ซึ่งแรกๆเนี่ยลง golem ถามจริงว่าลง บี สิบ ไหวไหมก็คงยังไม่ไหว ดังนั้นเนี่ยช่วงแรกๆก็คงจะเก็บเพชรไว้เพื่อหนึ่งกดคูณสองไม่ว่าจะเป็นหนึ่งวันหรือสามวันก็ตาม เพชรที่เหลือก็เอามา re energy เพื่อทำมอนหกดาว นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่เรา นิยมกันของหมอไม่ใช่นิยมอะหมอนิยมคนเดียวนี่แหละ บางคนก็ทำเหมือนกันนะ ก็คือการเข้าร้านค้า หรือว่าร้านปาวานนี้นี่เอง เสียทีละสามเพชรเพื่อ รีร้านหา rune แรกๆเนี่ยไม่ต้องเลือกครับ เห็นหกดาวนะ ช่องสองสี่หกที่เป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ เป็นหมอหมอก็สอยไว้ก่อนเลยนะ เอามาก่อน แล้วมาทำให้มอนเราเก่งสักตัวหนึ่ง เก่งพอที่จะฟาร์ม พอที่จะลากฟาร์มได้ อือฮึ ลากฟาร์ม ฟาร์มเร็ว ถามว่าฟาร์มเร็วดียังไง บางคนก็ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวอีกเหมือนกันนะ บางคนเนี่ยชอบจะปั้น monster แล้วพยายามจะลงไฟมอน Hell ไฟมอน Hell ไฟมอน Hell เรามาดูนะ ไฟมอน Hell เนี่ย ด่านแรก หมานี่โอ้โหไวนรกแตก speed เนี่ยแบบยังไงอะถ้าเกิด speed รวมเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องได้ร้อยสามร้อยสามสิบ up อะนี่คือพูดถึงเสาเต็มด้วยนะ เสาเสาบ้านเต็ม แล้วก็ speed บนหลังสามสิบถึงจะทันอีหมาพวกเนี้ยสี่ห้าตัวเนี่ย ซึ่งมันบางก็จริงแต่มันเร็วทำให้เราออกตัวทีหลัง มีโอกาสพลาด ซึ่งมันก็ไม่ค่อยเหมาะสำหรับมือใหม่เท่าไหร่ ซึ่งมือใหม่นะถ้าหมอจะแนะนำแรกๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปซีเรียสเลย โอเคลงไฟมอนมันคุ้มจริงนะตัวที่ว่ามันได้เงินเยอะ rune ก็ดี อี เอ็กซ์ พี เยอะ แต่ในขณะเดียวกัน ทะเลทรายครับ Thermal Desert ด่านที่นิยมนะก็คือด่านสาม ด่านเนี้ยเขาบอกว่า monster เลือดน้อย speed ไม่สูง ตีไม่แรง ดังนั้นช่วงต้นๆเนี่ย ที่ rune ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ สามารถฟาร์ม Hell ด่านนี้ได้ ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยแล้วก็ทำเวลาได้เร็วกว่าไฟมอนแน่นอนนะในในช่วงแรกๆ ถามว่าดีตรงไหน แนะนำตรงที่ว่าคืออินุอินุไฟ อินุไฟเนี่ยเป็นมอนสามัญประจำบ้านที่หมอใช้มาตั้งแต่โอ้โหไอดียังไม่มียังไม่มีตัวหายเลยอะ <laughs> นะ ก็ใช้มาจนถึงทุกวันเนี้ยก็ยังใช้มันฟาร์มอยู่ เพราะว่าอินุเนี่ยพอตบตายปุ๊บมันจะได้ตบต่อ แล้วถ้าเกิดเราสามารถทำให้ damage มันแรงพอที่จะตบตายทั้งฉากเนี่ย มันก็จะเร็วมากสำหรับหมอเองมีคนถามบ่อยมากว่าปั่นตัวนั้นลงไฟมอน Hell ดีไหมลงนั่นดีไหม ของสำหรับหมอนะ เวลาจะลง Hell อ่ะ ไม่อยากใช้คำว่าฟาร์มไหว แต่สำหรับหมอเองใช้คำว่าฟาร์มไว ฟาร์มไวกับฟาร์มไหวต่างกันมากๆ ตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่ากิจกรรมที่เขาแจกมาเนี่ย มีบ่อยครั้งที่เขาแจกคูณสองมาหนึ่งชั่วโมง ถ้าคูณสองหนึ่งชั่วโมง เราฟาร์มไฟมอน Hell ได้ แต่ว่าเราฟาร์มแค่แบบฟาร์มไหวอะรอบละหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีครึ่งเนี่ยอะสมมติรอบหนึ่งนาทีพอหกสิบนาทีก็ฟาร์มได้หกสิบรอบ เทียบกับ map ที่อย่างเงี้ย map ทะเลทราย ฟาร์มได้เร็วกว่าเพราะว่ามอนมันอ่อนกว่า อาจจะสามสิบวิฟาร์มเสร็จ เท่ากับว่าลงได้ร้อยยี่สิบรอบเลยนะในหนึ่งชั่วโมง นี่หมายความว่าเราประหยัดเพชรในการกดคูณสองแต่ว่าเราใช้แค่คูณสองของกิจกรรมที่แจกมาให้คุ้มค่าเท่านั้นเอง นี่คือเป็นกรณีที่หมอยกตัวอย่างว่าฟาร์มไวกับฟาร์มไหวต่างกันตรงนี้แหละ แน่นอนเงินก็คงน้อยกว่าไฟมอน แต่ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้เนี่ยน้อยกว่าไฟมอนแค่นิดเดียวเท่านั้นเวลากดคูณสอง อ่ะอันนี้ก็คือเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบแรกของกลุ่มเบื้องต้นก็คือฟาร์ม กดคูณสองเพื่อมาฟาร์มนะ ถ้ามอนใครไหวเนี่ยก็ค่อยขยับขึ้นไปเป็นโวฟากัสก็ได้ แล้วถ้าเกิด rune แข็งแกร่งจัดๆก็ค่อยมาฟาร์มไฟมอนนะ เอาตามกำลังที่ตัวเองไหว ดีที่สุด แรกๆเนี่ยเงินก็คงยังไม่ค่อยได้ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเอาจริงๆ เดี๋ยวเงินไปหาที่หลังได้ หลักๆก็คือเอา อี เอ็กซ์ พี ก่อนทำมอนให้เป็นหกดาวจะได้แข็งแกร่ง พอมอนได้หกดาวเยอะๆหลายๆตัวก็ค่อยไปฟาร์มโกเลมเพื่อหา rune มาแก้ต่อไป อันนี้คือเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะ rune ขั้นต้น ทีนี้เรามาดูกลุ่มที่สองบ้าง กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือกลุ่มผู้เล่นกลางๆ กลางๆสักวันไหน อ่ะสักดาวเงินแล้วกัน สักช่วงหนึ่งเงินถึงสามเงินเนี่ยเป็นกลุ่มผู้เล่นผู้เล่นกลางๆ อาจจะแบบต้นต้นปลายปลายหนึ่งทอง ถามว่าจะเอาเพชรไปทำอะไรดีเจ็ดร้อยห้าสิบ มั่นใจว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นแบบกลางๆ ก็คงจะเริ่ม เริ่มฟาร์มโกเลมไหวละ เริ่มหาดูได้ด้วยตัวเองละ เริ่มจะพอก่อร่างสร้างตัวได้ระดับหนึ่ง ก็ยังไม่คงแนะนำให้เปิดเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรอยู่ดีนะ ถามว่าต่างอะไรกับช่วงผู้เล่นตอนต้น ต่างตรงที่ว่าอาจจะเปลี่ยนจากการกดคูณสองเพื่อหามอน มากด re dungeon เพื่อหา rune แทน อาจจะใช้เวลาเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังแนะนำให้กด เพราะว่าอะไร การลง dungeon นะ สมมุติลงโกเลม ไม่ต้องไม่ต้องเซตตามหมอนะ อันนี้เซตโหด <laughs> นะ เดี๋ยวลองลงเล่นๆ สมมุติเราลงเนี่ย อาจจะนานหน่อย สักสองนาทีสามนาทีผ่าน แต่ว่าเน้นความเรื่อยๆอ่ะ เน้นคำว่าเรื่อยๆ กว่าลงดันกว่าจะรีเอ็นเนี่ย ให้มันครบเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างหลายวันนะ แล้วถามว่าเราลงหนึ่งรอบเนี่ย ก็ได้ energy คืนด้วย นอกจากได้ energy คืนเนี่ย ยังได้ energy ตามเวลาปกติอีก แล้วสิ่งที่ได้จากการลงจะได้อะไรบ้าง เงินยังไม่เงินยังไม่ค่อยพอหรอก เอาจริงๆนะ เงินโกเลมก็กระปิ่งนึงอะโคตรน้อยเลย น้อยมากๆ <laughs> ไม่พอทำมาหากินแน่นอนบอกเลยแต่สิ่งที่ได้จากโกเลมก็คือ rune นะครับ ซึ่ง rune ของโกเลมเนี่ย มันจะเอาไปต่อยอดในการลงมังกร อ่า เห็นไหมมันเอาไปใช้ต่อยอดต่อ ได้เงิน เอาเขตน้อยนิดนึง ได้ rune แล้วก็ scroll ฟ้าคงไม่นับ <laughs> นะ scroll ฟ้าไม่นับเป็นของรางวัลจากนี่แล้วกัน แต่ถ้าลงไปเรื่อยๆเนี่ย scroll ส้ม เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรเนี่ย ลงดันได้เยอะรอบมากๆ สมมุติ ถ้าเกิดคนเล่นมีเอลเคียแล้วนะ เราก็อัพเสา Energy เต็มเนี่ย มันก็จะได้ Energy แปดสิบ สามสิบเพชรได้ Energy แปดสิบ ลองคูณคร่าวๆเนี่ย โอ้โห ลงดันได้แบบเยอะอะ ขี้เกียจคำนวณ <laughs> นะ ทีนี้ถามว่าพอลงดันไปเนี่ย สกอร์อ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรมั่นใจว่าเกิน บอกเลยว่าเกินสิบเอ็ดใบแน่นอน อ่ะอาจจะไม่ถึงสิบเอ็ดใบแต่ว่าก็ได้เกือบสิบใบอ่ะ เพราะว่าตั้งแต่เคยรี energy ลงมาเนี่ยใบส้มได้เยอะมาก เยอะมากจริงๆ แล้วอีกเส้นทางนึงนอกจากการรี dungeon ไปทำอะไรอีก เปิดร้านปาวานรีร้านอ่ะหาของหา rune ยังคงทำอยู่ไหมก็สำหรับขั้นกลางๆยังคงแนะนำอยู่ นะครับเพราะว่า rune ก็ระหว่างหาจากโกเลมเนาะบางทีอาจจะมีเหลือนิดๆหน่อยๆเรารีร้านบ่อยๆเนี่ยใบส้มก็ออกเยอะนะ อืมสังเกตว่าเราไม่จำเป็นต้องทะลึ่งพรวดพลาดไปแลกสิบเอ็ดใบแล้วเปิดทีเดียว <laughs> นาล่มจมแน่นอนขอบอกเลย เอาไปทำอะไรตั้งเยอะแยะลงดันเนี่ยได้ทั้ง rune เผลอๆเนี่ยมีแองมอนตกด้วยแองมอนไม่ว่าจะเป็น สองดาวสามดาว ก็ยังตกเยอะอยู่ อ่าเห็นไหมว่า ถ้าเราบริหารดีๆเนี่ย ก็จะได้พบกับครึ่งทางใช้เวลาเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าสามารถได้ทั้งเงินได้ rune ได้เลเวลมอนด้วย ถามว่าอ้าว ลงโกเลมมันจะเก็บเลเวลมอนได้ไงก็แองเจลมอนไงครับไม่ใช่เอ้ยพูดผิดเรนโบว์มอน <laughs> นะ เรนโบว์เนี่ยเวลาได้มาเนี่ยเราก็เอามากินไงพอกินปุ๊บ ก็เอาเป็นวัตถุดิบในการทำขึ้นหกดาวต่อ แล้วถามว่าทำไมถึงไม่ทำเหมือนตอนต้นๆปั้นหกดาวไปเรื่อยๆปัญหาของมอนคนช่วงกลางๆเนี่ยที่หมอเจอนะก็คือ ปั้นมอนหกดาวอะ ปั้นแม่งแบบปั้นเยอะมากแต่พอกดเข้าไปส่องนะ ไม่มีรูน <laughs> จะร้องไห้ มีมอนแบบหกดาวสักสิบห้าตัวแต่มีใส่รูนอยู่หกตัว <laughs> แล้วที่เหลือเอาขึ้นมาทำสากกระเบืออะไร <laughs> ก็ แนะนำว่าใครที่มีความคิดจะขึ้นหกดาวเนี่ย หารูนก่อน ทำหกดาวขึ้นมาปุ๊บแล้วไม่มีรูนใส่เนี่ยทำมาทำไม ทำมาแล้วก็แบบใช้งานไม่ได้เนี่ยมันก็สิ้นเปลืองเสียเวลาอีกนะดังนั้นก็ไม่ต้องรีบครับ ลงดันหารูนไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่เราได้รูนมาเยอะๆเยอะๆแล้วเนี่ยแล้วเราเรามาประกอบก่อนหกชิ้น พอประกอบครบหกชิ้นปุ๊บเราค่อยมามองหาว่า มอนตัวไหนของเราสามารถใส่เซตนี้ได้ เนี่ยนะได้รูนก่อนเนาะแล้วก็หามอน แล้วก็ค่อยปั้นมันขึ้นมาพอมันขึ้นหกดาวปุ๊บเราก็จะใช้งานมันได้ทันที น่าดังนั้นโดยสรุปใจความก็คือของกลุ่มผู้เล่นกลางๆเนี่ย รีดันเลยรี dungeon หาหาของหา rune หาอะไรแล้วก็เอาเพชรบางส่วนไปรีร้าน นะครับกดคูณสองได้ไหมอาจจะกดได้บ้างถ้าสมมุติว่า rune เราพร้อมแล้ว อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยคิดว่าคูณสองจากกิจกรรมก็เยอะพอ เยอะพอที่จะใช้เพราะว่าถ้าลงดันบ่อยๆแองมอนนี่โคตรเยอะเลยนะขอบอก ใช้ก็ไม่ไม่เคยหมดสักทีอ่ะ ทีนี้มองมาถึงกลุ่มผู้เล่นปลายๆบ้าง กลุ่มผู้เล่นปลายๆนี่ก็คงจะมี rune มีอะไรกันแบบเยอะแล้วอ่ะ อ่ะว่าง่ายๆ พอ rune พอ rune เริ่มเยอะเนี่ย ก็ต้องการความไว อ่ะแบบหมอเนี่ยก็เริ่มแบบ บ้า speed นะ <laughs> ลง Necro นี่ก็อยากจะอยากจะไวขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้พอเราลงให้มันไวเนี่ย เพชรเนี่ยสำหรับผู้เล่นระดับสูง เขาก็จะเริ่มลงดันลงพวกหอคอย หอ normal หอ hard เนี่ย ผ่านสบายๆแล้วล่ะ คงไม่มีปัญหาเรื่องนั้น ก็เพชรเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเปิดมอนยังคุ้มไหมระดับนี้ ก็ไม่คุ้มอยู่ดีอะ มันแบบมันเผาผลาญมากๆเลยนะสำหรับนี่คือความเห็นหมอส่วนตัวนะ เอาไปลงรีเนี่ยทุกวันเนี่ยหมอนะเพชรเนี่ยใช้ในการรีลงดันเดียวเลย ลงดันหา rune หาอะไรไปเรื่อยๆ แล้วก็มาเติม แล้วก็ลงพวกเนี้ย มันจะคล้ายๆกับกลุ่มกลาง แต่ว่าจะไม่ค่อยเอาเพชรไปรีร้านหาละ เพราะว่าถามจริงว่าตั้งแต่เล่นกันมาเนี่ยรีร้าน ได้ rune legend กันสักกี่อัน นับชิ้นได้อะเอาเอาจริงๆนะ แล้วก็ กว่ามันจะออกเนี่ยมันเสียเพชรค่อนข้างเยอะ การที่เราลงดันไปเรื่อยๆเนี่ย ได้ energy คืนได้อะไรคืน เนี่ยเดี๋ยวมันก็คุ้มคุ้มทุนเอง บอกตามตรง อืม ดังนั้นในกลุ่มผู้เล่นปลายเนี่ยก็ recommend แนะนำว่า ลงดันรีไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปรีบ ไม่ต้องไปรีบหรอกครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่ได้เติมนะ เพชรมันหาค่อนข้างยาก ก็ใช้ไปตาม สมรรถนะที่ตัวเองมีในการหาเพชร ลงหอคอย normal hard arena แล้วก็เพชรตามอีเวนต์ต่างๆ คิดว่าถ้าเกิดใช้อย่างเหมาะสมอ่ะ มันพอใช้นะ เพราะว่าถามจริงว่าเรารี energy เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบ มันไม่ได้หมดเร็วขนาดนั้นหรอก เพราะว่า energy ฟรีก็แจกเยอะ จริงไหมเราก็หยิบสอย energy ฟรีมาใช้อยู่ แล้วก็ หลายคนก็คงมีงานมีการทำมานะ มีหนังสือต้องเรียน <laughs> ก็คงไม่ได้มานั่งกดตลอดทั้งวัน ยกเว้นวันว่างจริงๆก็มานั่งกด เอ้ยแต่ว่าเมื่อวานหมอนี่ก็กดไปเยอะนะ สองวันหมดไปเจ็ดร้อยกับเจ็ดร้อยห้าสิบเพชรอะหมดโคตรเร็วเลย <laughs> เออ นั่นแหละ ดังนั้นก็เป็นที่มาว่า rune rune เยอะๆเนี่ย หาจากไหน เสก rune ได้เองหรือเปล่า ไม่ใช่ ก็ลงหาเหมือนกันนี่แหละ ลงไปเรื่อยๆ เออ <laughs> ก็ตามนี้ถ้าเกิดใครมีความเห็นยังไงก็ลองแนะนำกันมาได้ครับผม วันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งความคิดเห็น นะ ยังไงก็ลองดู ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย